ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ป ห้า ข้อ ยี่สิบเอ็ด คนสี่คนคือก ข ค และง วิ่งแข่งกัน ก วิ่งอยู่หน้าข และค วิ่งอยู่หลังง ถ้ากวิ่งอยู่หลังง ลำดับการวิ่งของคนสี่คนจะเป็นไปได้ทั้งหมดกี่แบบ ไม่คิดรูปแบบที่วิ่งอยู่ในระดับเดียวกัน โจทย์กำหนดนะคะว่า กต้องวิ่งอยู่หน้าข และ คต้องวิ่งอยู่หลังง และสุดท้ายงอกก็ต้องวิ่งอยู่หลังงอ เพราะฉะนั้นงอก็ต้องอยู่หน้ากอ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูก่อนว่าอะไรที่อยู่หน้าสุด ที่อยู่หน้าสุดก็คือเป็นงอ และงออยู่หน้าสุด ลำดับต่อไปเขาบอกว่าคออยู่หลังงอ เราก็เอาคอมาใส่ก่อน แล้วก็กอ กอก็อยู่หลังงอ แล้วขอมันอยู่หลังกอ เพราะฉะนั้นเรียงแบบแรกเราจะเรียงได้ว่างอคอกอขอ อันดับที่สองเราก็จะได้ว่างองูอยู่ตัวแรกเหมือนกัน ตัวต่อไป ที่อยู่หลังงอมีอยู่สองตัว ซึ่งคอควายไปแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเราสลับเป็นคอควาย ขอไข่ กอไก่ ซึ่งมันไม่ได้เพราะว่าขอไข่มันจะต้องอยู่หลังกอ เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเปลี่ยนเป็นกอ แล้วที่อยู่หลังกอมันก็คือขอไข่ ซึ่งเอาคอควายมาไว้ข้างหลังมันก็ยังถูกเพราะว่าคอควายอยู่หลังงองู ส่วนลำดับต่อไปงอก็ยังอยู่อันดับแรกเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็อันดับต่อไปเราก็ต้องเป็นกอเหมือนเดิม ทีนี้เราลองสลับคอและขอ ซึ่งมันเป็นไปตามกฎที่เขาบอกก็คือกออยู่หน้าขอ ซึ่งถูกต้องขอมันอยู่หลังกอ และคออยู่หลังงอถูกต้อง สรุปนะคะ เราก็จะมีทั้งหมดสามแบบนะคะ คำตอบข้อนี้ก็คือสามแบบค่ะ